สวัสดีค่ะ เรามาเจอที่รวมสูตรต้นตำรับอาหารไทยนะคะวันนี้รวมสูตรต้นตำรับอาหารไทยจะชวนมาทำข้าวเหนียวย่าง เราจะย่างด้วย กระทะเซฟลอน เราจะย่างด้วยกระทะหอมมากพี่น้องหอมมาก เพราะว่าบางครั้งอยู่หออยู่ห้องเราไม่มีเตาถ่านหรือว่าเตาถ่านขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรา ใช้กระทะเซฟลอน กระทะหรือว่าเตากิว เตากิวก็ใช้ได้นะคะ จะอร่อยไม่แพ้เตาถ่าน หอมมากอร่อยเวอร์ไปเราไปลงมือทำได้ดูส่วนผสมว่าเราใส่อะไรบ้างนะคะ ไปลงมือเฮ็ดอาหารบ้านเรากัน ไปตามกันไป เรามาลงมือทำและดูส่วนผสมของเรานะคะ ส่วนตัวข้าวเหนียวเราใช้ข้าวเหนียวครึ่งโลข้าวเหนียวนึ่งครึ่งโลก็ เราไม่ใช้เยอะ ใช้กะทิหัวกะทิสักสี่ช้อนโต๊ะ เราจะใช้เนยด้วยค่ะ เนยละลายสักหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ จะใช้น้ำตาลนิดหน่อยปลายช้อนกลมกล่อมตัดน้ำตาลนะคะ ส่วนของ ไข่เราจะใช้ไข่ สักฟองฟองสองฟองนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูส่วนผสมใต้คลิปนะ ว่าเราจะเอาเยอะเอาน้อยดู เราจะมีซอสฝาเขียว ผงปรุงรส เนย เกลือ แล้วจะใส่ กะทิอีกนิดหน่อย เรามาลงมือทำกันค่ะร้อนนึ่งร้อนๆเลยพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆ คิดว่าเรา สักครึ่ง เราจะเอาสักครึ่ง เราจะใส่เนย เนยเนี่ยจะทำให้ข้าวหอม ข้าวหอมนะพี่น้องนะ สูตรทำขายนะนะ เราดัดแปลงเผื่อลูกค้า ลูกค้าเดี๋ยวนี้เราต้องดัดแปลงนะคะพี่น้องนะ เราพูดถึงเดิมๆสูตรบ้านๆก็โอเคอยู่แต่บางครั้ง ลูกค้าก็ อยากเปลี่ยนรสชาติ คนเข้ากันเลย เราจะทิ้งมูลไว้สักพักนะคะเราจะทิ้งมูลไว้สักพักไข่สองฟองนะ ใช้ไข่สองฟอง ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ เนยหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นนิดหน่อย กะทิ ให้เราลองปั้นข้าวเหนียวกันนะคะพี่น้องคะเราจะใช้ฝาฝากล่องอะไรก็ได้สะอาดอันนี้ ฝาของปรุงรสก็แล้วกัน เราจะบางๆ หอมกะทิหอมเนยมากเลยค่ะพี่น้อง ไม่ต้องกดมันแน่นมากนะคะ เราจะขายแผ่นละสิบบาทนะคะ อืม จะออกมาสวยเลย วางไว้ก่อน จะไม่หนามากและบางมากถ้าบางมากเวลา ย่างหรือว่าชุบไข่จะแตกจะไม่สวยเนาะ หนามากก็ ขายไม่ได้กำไรจะดูเตอะตะเอาพอดี แล้วลงย่างเลยพี่น้อง นี่ใส่กระทะเลย สำหรับ คนที่อยู่หอเอาเตาขึ้นไม่ได้นะพี่น้องนะ นี่ง่ายๆสำหรับเรา ไฟอ่อนนะคะไฟอ่อน มันจะใส่ได้สักสามอัน ไฟแรงก็จะแตกนะ เออกำลังสวยเลยหอมเนยหอมเนยและหอมกะทิมากนะพี่น้อง สวยเราเอาอีกสักพักนึง เราเล็กไปหน่อย นี่ข้าวย่างสำหรับคนอยู่หอพี่น้อง เราก็จะชุบไข่แล้วนะคะ ชุบไข่เลย เป็นอะไรที่เป๊ะเป๊ะมากเลยค่ะ ข้าวครึ่งโลไข่สองฟอง นี่พี่น้องเราก็จะได้แล้วนี่ได้ออกมาแล้วน่ากินไหมคะ ข้าวเหนียวย่างนี่พี่น้องเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องใช้เตาถ่านแล้ว ใช้กระทะเซฟลอนหอมมากน่ากินมากสูตรนี้รับรองว่าขายง่ายอร่อยเพราะว่ามันมันเนยหอมเนยมันกะทิมะพร้าวหอมไข่หอมเนย กะทินะใส่แล้วจะอร่อยมากมูนเข้าไปเลยพี่น้อง อร่อยมากสูตรเนี้ยพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมไปทำกินกันนะคะเด็กรับรองเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบจะได้ปุ้มปุ้ยเหมือนคนทำนะคะขอบคุณมากที่ติดตามคลิปนี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ